ามว่าทำไมไม่เขามาอยู่ยามบ้างล่ะ ท่านก็ตอบว่ามันเป็นหน้าที่ของผม ถามท่านว่า ทั้งหมด เทวดาชั้นจาตุมราชที่เขตนี้มีเท่าไหร่ ท่านบอกว่าเป็นพันพันคน ก็ถามมาอยู่กันได้ยังไงเป็นพันๆเนี่ย ก็ท่านก็เลยตอบยิ้มยิ้มท่านบอกก็อยู่อย่างเทวดา ก็หมดเรื่องไป ท่านถามว่ามีหน้าที่ถามท่านว่ามีหน้าที่อะไร ท่านตอบว่ามีหน้าที่รักษาเขต เขตที่ไม่ใช่เขตเฉพาะวัดอย่างเดียวนะ มันยาวออกไปเป็นรัศมีหลายสิบกิโล ถามว่าเขตนี้มีความสำคัญยังไงนะ จึงต้องใช้เทวดาเป็นพัน รักษาเขตไกลไปเป็นสิบกิโล ท่านก็ชี้มือลงไปเบื้องล่าง ก็มองตามนิ้วของท่าน ไม่เห็นอะไร เห็นแผ่นดิน ท้าจึงถามว่าพี่อ้วน ชี้ให้ดูแผ่นดินไอ้แผ่นดินตรงนี้ฉันเดินทุกวันนะ ให้พี่อ้วนให้ดูอะไร พี่อ้วนก็บอกว่าดูเลยดินไปหน่อยสิ ด้วยอำนาจเทวานุภาพบรรดาท่านผู้ฟัง สามารถบันดาลให้เห็นสิ่งสีเหลืองพรึบไปหมด มันเหลืองอร่ามคล้ายๆทองร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มบริเวณไม่มีว่างเลย และก็มันมีส่วนซ้อนกันสูงมาก เหมือนกับตั้งกองอิฐ อีกกองมาสูงและอีกกิจกองต่อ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 ไป เป็นผืนใหญ่ แต่ว่าเป็นส่วนลึกมาก ถ้าจะขุดกันจริงๆเทพเทวดาเทวดาไม่พาหนี ก็ต้องขุดกันเป็นกิโล ลึกเป็นกิโลกิโลเมตรนะ แล้วก็ถ้าจะถามว่าเป็นคลองทองคำธรรมชาติเป็นทรายหรืออะไรก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ เป็นทองแท่ง แล้วก็ทองแท่งใหญ่ๆ